พวกเราตื่นขึ้นมาก็พบว่าในโลก Minecraft อันกว้างใหญ่ ในเมืองที่โหดร้ายเต็มไปด้วยอันตรายจาก zombie โดยสัญชาตญาณของพวกมันจะเป็นการกินเนื้อมนุษย์ การเอาชีวิตรอดจะกลายเป็นเป้าหมายหลักของพวกเราที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่คน พวกเราจำเป็นต้องค้นหาวิธีการเอาตัวรอดจาก zombie โดยการออกผจญภัยในโลกอันกว้างใหญ่และหลีกเลี่ยง zombie อย่างระมัดระวัง จึงจำเป็นให้ต้องรวบรวมทรัพยากรที่จำเป็น เช่น ไม้ หิน อาหาร และอาวุธ ในขณะเดียวกันก็ค้นหาสถานที่ที่เหมาะสมเพื่อสร้างฐาน ความร่วมมือจึงสำคัญที่จะทำให้พวกเรามีชีวิตอยู่รอดได้ ในวันแรกพวกเราสองคนได้ออกผจญภัยและหลีกเลี่ยง
มันมองหน้าเรา
zombie อย่างระมัดระวัง พวกเราจำเป็นต้องรวบรวมทรัพยากร ไม้ หิน หรืออาหาร และอุปกรณ์จำเป็นต่างๆ ผมกับเพื่อนสองคนตัดสินใจที่จะเข้าไปในเมืองเพื่อค้นหาทรัพยากร โดยที่นี่เต็มไปด้วยอาคารรกร้าง แต่เดิมที่นี่เคยเจริญรุ่งเรืองมาก
เนี่ยในเมืองมันดูสวยขึ้นไหม
แต่หลังเกิดหายนะ ทุกคนก็กลายเป็น
มันไม่รก
zombie
อืม
ซูชิซูชิซูชิสายพาน ร้านซูชิสายพาน
การเดินทางเข้าเมืองครั้งแรกถือเป็นเรื่องโชคดีที่พวกผมได้เจอร้านซูชิ เพราะอาหารเป็นสิ่งสำคัญในโลกแห่งนี้มาก ผมได้ทำการรวบรวมสิ่งของหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นหม้อกระทะ และของใช้ที่ผมคิดว่าจำเป็น หรือถ้าจะให้พูดง่าย ๆ ผมเห็นอะไรมันน่าสนใจ ผมก็ขุดไปหมดเลย
โอ้ อาหารไอติม โอ้โอ้ย เกมใช่ที
อืม
โอ้โหมันตี
เฮ้ยมัน zombie อะไรวะน่ะ
แล้วติดสถานะ
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอ zombie ในโลกแห่งนี้ และทำให้ผมเกือบตาย ผมได้วิ่งหนีและเอาตัวรอดจากมัน
โอ้ย อะไรนี่ ตีจากไหนเนี่ย
ในตอนนี้ผมได้ถูก zombie โจมตีจึงทำให้แขนผมได้หักทั้งสองข้าง ทำให้ผมไม่สามารถขุด blocks ได้ จำเป็นต้องรักษาตัวเองก่อน
เกม
อืม
อยู่บนหลังคาบ้านที่เราอยู่ด้านล่างใช่ไหม
ใช่
เมื่อผมได้รักษาตัวเองเสร็จแล้ว ผมก็พยายามที่จะขึ้นไปด้านบนเพื่อหลบหนี zombie พวกนี้ อยู่ๆก็มี zombie ตัวหนึ่งสามารถขึ้นตามมาได้
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
โอ้ตำรวจยังเยอะ
เมื่อผมมองไปด้านล่างผมก็เห็น zombie มากมาย โดยที่ zombie ก่อนหน้านี้ขึ้นมาทำให้ผมรู้ว่าไม่สามารถสู้กับพวก zombie ด้านล่างนี้ได้
โอ้
พวกผมพยายามที่จะโจมตีพวกมันเพื่อลดจำนวนพวกมันให้ได้มากที่สุด
โอ้โอ้โอ้ โอ้ เกมวิ่งวิ่งเถอะวิ่งเถอะ
เมื่อเช้าวันที่2เริ่มขึ้น ผมกับเพื่อนตัดสินใจว่าจะฆ่าพวกมันให้หมด แต่เมื่อเห็นจำนวนของพวกมัน พวกผมทำได้แค่หนี
เกมอยู่ไหน <laughs> ไปไหนแล้วตอนนั้น
พวกผมได้วิ่งหนี zombie ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น เพราะตอนนี้พวกผมไม่สามารถทำอะไร zombie ได้เลย
เกมรอด้วย
ผมได้วิ่งหนี zombie จนโดน zombie ล้อมและฆ่าในที่สุด หลังจากที่ผมได้เกิดใหม่ ผมก็ได้วิ่งหนีเข้าเมืองและพยายามขึ้นที่สูงให้โดยเร็วที่สุด และพยายามรวบรวมทรัพยากรให้ได้มาก
โอ้โห ตอนนี้เกมอยู่ไหนอะ
จุดเกิดจุดเกิด
ไม่เดินไปไหนเลย
ที่เดิมที่เดิม ใช่เฮียเดินไปไหนล่ะ จะไม่ แม่งแป๊บเดียวเนี่ยกูรายล้อมด้วย zombie เนี่ย ไม่ใช่แค่ตัว zombie ด้วยไอ้เหี้ยงัว zombie ไอ้เหี้ยแพะ zombie ก็มี
ในตอนนี้ก็เป็นเวลา3วันแล้ว ผมแทบไม่ได้ทรัพยากรดีอะไรเลย ทำได้แค่วิ่งหนีพวกมัน ผมคิดขึ้นมาได้ว่าเราไม่สามารถอยู่บนนี้ได้ตลอดไป ผมต้องรีบลงไปด้านล่างเพื่อหาทรัพยากรเพื่อจะเอาตัวรอดในโลกอันโหดร้ายนี้ให้ได้ ในทางที่ผมได้ลงมาลายล้อมไปด้วย zombie ผมไม่สามารถไปทางนี้ได้ จำเป็นต้องหาทางอื่น
เราเจอหมี zombie แล้วเกม
นั่นแหละ
เมื่อผมพยายามที่จะวิ่งหนีพวกมันและได้ทำการหนีออกจากตึก ผมก็ได้เจอ zombie ตัวหนึ่งดักอยู่ตรงหน้าผม ทำให้ผมได้ตายลง หลังจากที่ผมได้ไปเก็บศพตัวเอง ผมก็พยายามวิ่งไปหาเพื่อน และช่วยกำจัดพวก zombie พวกนี้ให้หมด
โรยฟันเลยอ่ะ ตอนเช้าวิ่งช้าระวังระวังตัวไอ้นู่นนะ เดี๋ยวเราฆ่าไอ้หมอกก่อน
เอ้า โอ้โห zombie แบร์ไอ้เหี้ย
โอ้ ดีนะตัววิ่งเร็วมันตายง่าย
โดนอะไรวะเนี่ยโดนอะไรวะเนี่ย
เอ้ยระวังระวังระวัง
เออ
มันขึ้นอะไรอ่ะ
เฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ย ฮะ
เลือดไหลเปล่า
เฮ้ย
มันขึ้นว่าอะไรเกม
ไม่นี่ไม่ขึ้นอะไรเลยนะ
ร้อนหรือว่าร้อนหรือว่าอะไรไหม
ไม่เลยนี่
กินอาหารยัง
อ๋อน้ำไอ้เหี้ยน้ำหมด
ผมและเพื่อนได้วิ่งมาเรื่อยๆและได้เจอกระท่อมหลังหนึ่งจึงได้ตัดสินใจกันว่าจะมาแอบในกระท่อมนี้
ไปข้าแอบในนี้ก่อน นอน
ผมและเพื่อนได้เก็บสิ่งของที่คิดว่ามีค่าไว้ในบ้านหลังนี้ หลังจากนั้นก็ตัดสินใจกันว่าจะไปฆ่าพวก zombie พวกนี้ให้หมด แต่ด้วยอาวุธที่พวกเรามีอยู่ทำให้ฆ่า zombie พวกนี้ได้ยากมาก
เกม
อืม
อ๋อเราตีมันไม่โดนตอนติดฐานะนี่ ตายแล้ว
เมื่อพวกผมได้ออกไปจัดการพวก zombie มันก็ทำให้พวก zombie บริเวณใกล้เคียงได้ยินเสียงและเข้ามามากขึ้นกว่าเดิม
เกมครับไม้ได้ไหม โอ้แท่งไม้ก็ไม่มี
อืม มี
ครับ ไปอยู่ใต้ดินไป <laughs>
อืมมีไม้ธรรมดาไหมล่ะ
อยู่ด้านบนมั้ง
มีโต๊ะคราฟไหมล่ะ
อยู่ด้านบน
เริ่มกลางคืนมาทำให้มีอากาศหนาวเพราะเราจำเป็นต้องรีบทำเตาเผา
แปดอันแล้วแปดอันแปดอัน
มานี่
ไหน อัน โต๊ะคราฟแล้วนี่ไง เอาอะไรเดียนี่มันมีอะไรวะอันนี้แหละ
อ๋อเย็น เออ ชีวิต เช้ายังอะ
ผมและเพื่อนได้รอเวลาให้ถึงตอนเช้าได้ออกไปฆ่าพวก zombie และจะได้เข้าเมืองไปค้นหาทรัพยากรเพิ่มเติม
มาขึ้นมาเกม
เมื่อเวลาตอนเช้ามาถึงผมตัดสินใจที่จะขึ้นไปด้านบน เมื่อผมขึ้นมาด้านบน ผมก็ได้เห็นพวกฝูง zombie จำนวนมากจำเป็นต้องฆ่าพวก zombie พวกนี้เพื่อที่จะให้มันไม่ต้องตามพวกเรามา พวกเราถึงจะเข้าเมืองได้